เพื่อนๆพี่น้องมาแต่เสียดายแท้ค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งต้นเนาะอันอินทผลัมของตาพ่อใหญ่ดู เรามาห่อไว้อีกแล้วพี่น้องพุ่นพ่อตาเรากำลังเก็บเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดูค่ะพี่น้อง แต่เสียดายบ่ค่ะพี่น้องมันโลนทิ่มเมิดพี่น้องเอ้ย สาเหตุมันจากหยังก็บ่รู้นะพี่น้องเนาะ มันไอ้นั่นค่ะไอ้ มันเว้าบ่ได้เนาะพี่น้องว่าจักสิย้อนหยังเฮาก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุเนาะ คันสิว่าเป็นนำไอ้ เขาเป็นโรคเป็นภัยก็บ่แม่นนะพี่น้องมันอาจสิเป็นนำฤดูกาลของฝนเร่งพี่น้องฝนตกดี พี่น้องมาสะอ่อนมากๆของเพิ่นเด้อค่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยกำลังสิสุกเด้อค่ะ กำลังสิสุกกำลังสิแดงพี่น้องแต่ผลพี่น้องเออมาเสียดายแต่พี่น้องมึงดูล่ะ ซอยเขาสิใหญ่มาได้พี่น้องมึงดูโลนเต็มดิน มาเก็บกินน้ำพ่อใหญ่หวานหวานพี่น้องขนาดน้อยสำเนียงพี่น้องเอ้ยกินหวานเด้อค่ะพ่อตาเราบอกเนาะพ่อตาว่ากินได้ ผู้ค้าก็กินลองเบิ่งพี่น้องนี่กินแซ่บ กินหวานนะพี่น้องขนาดหน่วยสำเนียงก็รสชาติหวานแล้วคันสุกมันก็สิ ปานน้ำตาลตัวพี่น้องเนาะเคยกินแล้วเนาะ พี่น้องแต่เสีย